เวลาที่เราต้องการจะเปิดโฟลเดอร์ที่ใช้บ่อยๆที่อยู่ใน Drive อื่น เราก็จะต้องเปิด File Explorer แล้วก็ไปไปเลือก Drive แต่ว่าเราสามารถจะสร้าง shortcut ไปยังโฟลเดอร์ที่อยู่ใน Drive อื่นๆ เวลาที่เราจะเปิดเราก็ดับเบิลคลิกจากหน้า Desktop ทำให้เราเปิดโฟลเดอร์ปลายทางที่อยู่ใน Drive อื่นได้อย่างรวดเร็ว วิธีการสร้างนะครับให้เราทำการคลิกเมาส์ขวาที่ Desktop แล้วก็ไปที่ New แล้วก็คลิกไปที่ Shortcut จากนั้นนะครับในช่อง Type the location of the item ตรงนี้เราสามารถจะคลิกไปที่ปุ่ม Browse เพื่อไปหา Drive Folder ที่เราต้องการจะสร้าง shortcut ก็ได้ หรือเราจะพิมพ์ชื่อ Drive ลงไปก็ได้ เช่น Drive C Folder อะไรเราก็พิมพ์อักษรตัวแรกเข้าไป เช่น GoPro อาจจะไม่ครบนะครับ เราก็เลือกรายการที่ปรากฏขึ้นมา จากนั้นก็คลิก next ก็อาจจะตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะครับ จากนั้นก็คลิก finish เราก็จะได้ shortcut ที่เมื่อเวลาที่เราต้องการจะเปิดไปยัง Drive ปลายทาง หรือว่าโฟลเดอร์ปลายทาง เราก็สามารถจะเปิดได้ทันทีจากหน้า Desktop โดยการดับเบิลคลิกนะครับ เมื่อเราต้องการจะเปิดเราก็ดับเบิลคลิก มันก็จะเปิดไปที่ Drive D Folder GoPro ตามที่เราได้มีการสร้าง shortcut มา หรือในกรณีที่มีข้อมูลอยู่ที่ Desktop เราต้องการจะนำไปเก็บเอาไว้ที่โฟลเดอร์ปลายทาง เราก็สามารถจะลากไปใส่ที่ shortcut ก็ได้ เมื่อเราเปิดมาดู เราก็จะพบกับไฟล์ที่เรานั้นได้ทำการคัดลอกมานะครับ ก็จะประหยัดเวลาในการเข้าถึง Drive Folder ปลายทางที่อยู่คนละ Drive กับ Drive C ที่หน้า Desktop ครับ